นะครับชุมชนโนนสะอาด น้ำลดระดับลงเยอะมากเลยครับ ลดระดับลงมาประมาณ 2-3 เมตรได้ครับณเวลานี้นะครับ ชุมชนโนนสะอาดจังหวัดขอนแก่นอำเภอบ้านไผ่ น้ำได้ลดระดับลงมาเยอะมากนะครับ ลดระดับลงมาเยอะมากแล้วนะครับ จากเมื่อวานน้ำเข้า บ้านเรือนประชาชนเยอะนะครับ ลดระดับ ลงมาแล้วนะครับ ลดลงมาประมาณน่าจะ 3 เมตรได้ลดระดับลงมาแล้ว
ที่หน้าสนมาแล้วที่จุดสังเกต